วันนี้มาดูเตาสอง เตาสองเปิดครั้งแรก เตาสองเปิดครั้งแรก นะครับ เอาไปแล้วนะสองกระสอบ ตอนนี้ก็เหลืออยู่นี่ เหลือประมาณนี้ ข้างในก็สภาพ เป็นถ่านถ่านถ่านรุ่นนี้ต้องเคาะเอานะครับ เพราะว่ามัน มันอยู่สภาพไม้ สภาพดีเยี่ยมเลยไม่เป็นเถ้าถ่าน นะครับ สภาพดีเยี่ยม คือมันยังไหม้ไม่หมดอะพูดตามหลัก นะครับ ก็ถือว่าโอเค ไม่หมดหรือเปล่าไม่รู้นี่แต่ยังร้อนๆอุ่นๆอยู่ นะครับ เราเปิดเร็วเกินเนาะ เปิดเร็วเกิน แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเนาะ การเผาถ่าน รุ่นเคาะเอาครับเคาะนี่ดังปิ้งปิ้งเลยนะนี่ นี่ ปิ้ง ดังแก้ง นะครับ ดังกิ้งก็แตกดีนะแตกดีนี่ ถ่านสวยๆ ถ่านสวยๆถ่านสวยๆนะ โอเคครับผม ได้หลายกระสอบอยู่หรอก คาดว่าน่าจะอันนี้ ประมาณสิบกว่ากระสอบนี่เสียงเสียงถ่านดัง ดังกิ้งกิ้งกิ้งเลยนะ ถ่านกล้าถ่านกล้า ต้องทุบไปด้วยมันกล้ามากกล้าจริงๆกล้าจริงๆครับถ่านกล้า